ฟูด้าเคียงข้างผู้ป่วยมะเร็งศีรษะและลำคอ ความหวังใหม่ที่รักษาด้วยใจ
ชายชาวไทยคนหนึ่ง ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งโพรงจมูก ระยะที่ 4 ซึ่งลุกลามไปยังต่อมน้ำเหลืองบริเวณลำคอ ส่งผลให้ไม่สามารถรับประทานอาหารได้ตามปกติ ร่างกายจึงซูบผอม และขาดสารอาหารอย่างรุนแรง ด้วยความมุ่งมั่นในการรักษา เขาตัดสินใจเดินทางเพียงลำพังไปยังโรงพยาบาลฟูด้า ประเทศจีน ทีมแพทย์ที่นั่นแนะนำการรักษาด้วยการทำคีโมเฉพาะจุดผ่านทางเส้นเลือดแดง ซึ่งเหมาะกับผู้ป่วยที่อ่อนแอ หรือไม่ตอบสนองต่อเคมีบำบัดทั่วไป ผลการรักษาน่าพึงพอใจ มะเร็งยุบตัวลงอย่างชัดเจน โดยไม่มีอาการแทรกซ้อน หรือความเจ็บปวด
ในเดือนพฤศจิกายน ปี 2022 พ่อของฉันเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ฉันเฝ้าดูแลพ่อที่โรงพยาบาลอยู่ครึ่งเดือน ฉันสังเกตว่าเสียงของเขาผิดปกติ ฉันถามว่าเป็นหวัดหรือเปล่า เขาบอกว่าไม่ใช่ หลังจากตรวจ พบว่าในลำคอมีเนื้องอก ขนาดประมาณผลพุทรา หลังจากส่องกล่องเสียง หมอบอกว่าที่โรงพยาบาลของเขารักษาไม่ได้ ลูกชายฉันพูดว่าแม่ อย่าอยู่ที่นี่เลย พวกเราไปรักษาที่เซินเจิ้นกันเถอะ หลังจากเข้าโรงพยาบาล เขาได้รับเคมีบำบัด3รอบ แต่หลังจากนั้นเกิดแผลที่ปากหลอดอาหาร หมอบอกว่าต้องผ่าตัด พวกเขาจะเอาท่อให้อาหารและกระเพาะอาหารออกทั้งหมด และยังต้องเอากระดูกลูกกระเดือกออกด้วย จะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ ตอนที่ฉันได้ยินว่าพวกเขาจะตัดทั้งลำคอและหลอดอาหารออก ฉันคิดว่าถ้าตัดแบบนั้น เขาคงไม่รอด3เดือนแน่ๆ โชคดีที่เพื่อนคนหนึ่งบอกฉันว่ามีโรงพยาบาลฟูด้าเพื่อรักษาโรคมะเร็งในกวางโจว ประธานหนิวต้อนรับพวกเรา เขาบอกว่าไม่ต้องผ่าตัด พวกเขาสามารถฝังเม็ดไอโอดีนในต่อมน้ำเหลือง และใช้การบำบัดด้วยแสงที่ปากหลอดอาหารตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วจนถึงตอนนี้ คุณจะเห็นว่าผลลัพธ์ค่อนข้างดีมาก
ตั้งแต่ปี 2006 ฉันค้นพบก้อนเนื้อที่ต่อมไทรอยด์ ช่วงแรกมันยังเล็ก ต่อมาฉันไปพบหมอที่สิงคโปร์ ตอนนั้นยังไม่ใช่มะเร็ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป ก้อนเนื้อก็โตขึ้นเรื่อยๆ แพทย์ที่สิงคโปร์แนะนำให้ผ่าตัดเอาออกคนในครอบครัวและเพื่อนที่เคยผ่าตัด หลังการตัดต่อมไทรอยด์ทั้งหมดมักรู้สึกเหนื่อยง่ายขึ้น และระบบภูมิคุ้มกันก็ค่อยๆ อ่อนแอลง จนมาถึงปีนี้ฉันไปตรวจอีกครั้งที่สิงคโปร์ ก้อนเนื้อที่ต่อมไทรอยด์โตขึ้นอีกมาก ขนาดถึง 9 เซนติเมตร และฉันรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรติดอยู่ในลำคอ หมอก็แนะนำให้ผ่าตัดอีกครั้ง แต่ฉันได้พบกับคุณหมอหลิว ตอนนั้นเป็นเดือนมิถุนายน เขาแนะนำให้ฉันไปโรงพยาบาลฟูด้า ที่นั่นมีการรักษาสลายด้วยคลื่นไมโครเวฟ โดยไม่ต้องผ่าตัดใหญ่ ต่อมาฉันยังได้พบผู้ป่วย ชาวอินโดนีเซียหลายคนที่เคยรักษาที่ฟูด้า การได้เห็นพวกเขาทำให้ฉันมั่นใจมากขึ้น จึงตัดสินใจเข้ารับการรักษาสลายด้วยไมโครเวฟที่ฟูด้า ในระหว่างการรักษาแผลผ่าตัดมีขนาดเล็กมาก เหมือนแค่รอยเข็มจิ้ม 2 วันหลังการรักษา ฉันรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ความรู้สึกเหมือนมีก้อนอะไรติดคอหายไป ตอนนี้ฉันหายเป็นปกติแล้ว อาการก่อนหน้านี้หายหมดแล้ว สำหรับฉัน ประสบการณ์นี้ยอดเยี่ยมมาก ขอบคุณมากค่ะ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998